วานนี้เวลา 17:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่วิทยาลัยน้อมนำหลักการการดำเนินโครงการ To Be Number One เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในวิทยาลัย ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ถึงปริญญาตรี รวม 2,016 คน มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์และหลากหลาย พัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดี ทำให้ชมรมรู้จักและเป็นที่ยอมรับในจังหวัด โดยยึดหลักการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมภูมิรู้ คู่คุณธรรม นำชุมชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีอาสาสมัคร 37 คน ยึดหลักการทำงานภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ กิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากสมาชิก เช่น การพัฒนาบุคลิกภาพ การร้องเพลง การเต้น การแข่งกีฬา e-sport ROV และการพัฒนาทักษะของการส่งเสริมอาชีพด้านต่างๆ ในส่วนของชมรม To Be Number One ที่ก่อตั้งในปี 2565 มีกิจกรรมเด่น คือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง บ้านในวิทยาลัย มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก การจัดกิจกรรมต้านยาเสพติด เน้นกิจกรรมจิตอาสา เช่น ดนตรี กีฬา นันทนาการ กิจกรรมสร้างสรรค์ทางศิลปะ ทำให้สมาชิกทุกคนได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีเป้าหมายในชีวิต มีจิตอาสา ผู้ที่เคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีได้กลับตัวมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น และได้รับการยอมรับ สำหรับการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดมหาสารคาม มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานตาม 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ เพื่อเริ่มดูแลบุตรหลานและประชาชนในพื้นที่ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม ให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One จากนั้นเลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One เฝ้ารับพระราชทานเงินดังกล่าว เข้าโครงการ To Be Number One ต่อจากนั้น พระราชทานกำลังใจและคำแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคาม และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมกันนี้ พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดมหาสารคามที่ไปเฝ้า โดยจังหวัดมหาสารคามมีเด็กและเยาวชนเป็นสมาชิก To Be Number One จำนวน 19,905 คน มีชมรมครบทุกประเภทจำนวน 142 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจจำนวน 121 แห่ง ทั้งนี้โครงการ To Be Number One เปิดโอกาสให้สมาชิกได้รับการเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบ สร้างเยาวชนต้นแบบเก่งและดี เพื่อเป็นไอดอล และเป็นแรงบันดาลใจให้สมาชิก เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคม ผลสำเร็จของโครงการพบว่าสมาชิกมีอัตลักษณ์ทางสังคมที่บุคคลทั่วไปยอมรับและชื่นชม เช่น การมีจิตอาสาทำงานเพื่อส่วนรวม การมีสัมมาคารวะ ตระหนักในคุณค่าของตนเองและผู้อื่น กล้าพูด กล้าแสดงออก มีภาวะผู้นำ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นผลดีกับตนเอง และอยู่ร่วมกับผู้อื่น รวมทั้งการทำประโยชน์ให้กับสังคม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One